อยากสร้างรายได้จากงานกราฟิกรูปภาพนะคะแต่ไม่เก่งการทำกราฟิกรูปภาพอะไรเลย ปิ้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เก่งเรื่องพวกนี้เลย แต่วันนี้ปิ้วจะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆ สามารถมีงานรูปภาพกราฟิกไปโพสต์ขายบนเว็บต่างชาติได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ตัวแรกก็ Midjourney ตัวที่ 2 ก็ Leonardo ตัวที่ 3 ก็ Ideogram นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เรากด slash แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง prompt จากตัวอย่างคลิปเลยนะคะ จากนั้นก็รอเจ้า Midjourney generate รูปภาพนะคะ หลังจากได้รูปภาพมาแล้วก็แค่เราทำการกดเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ AI ตัวที่ 2 ก็จะเป็น Leonardo เราก็ใช้คำสั่ง prompt เดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ในส่วนของการ generate รูปภาพนะคะเราก็ใส่คำสั่ง prompt แล้วก็กด enter เลยนะคะ เจ้าตัว Leonardo ก็จะทำการ generate รูปภาพให้เรานะคะ จากนั้นก็เหมือนกันกดเซฟมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะสำหรับ AI ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Ideogram นะคะเราก็ใช้คำสั่ง prompt เดียวกัน จากนั้นก็กดปุ่ม generate แล้วก็รอให้เจ้าตัว Ideogram generate รูปภาพนะคะ หลังจาก generate เรียบร้อยแล้วก็กดเซฟไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราเหมือนเดิมนะ แค่นี้เราก็ได้รูปภาพจากงานกราฟิกที่ AI เข้ามาช่วย generate ให้แล้วนะคะสำหรับช่องทางการขายเราก็สามารถขายได้ทั้งใน Redbubble นะคะหรือว่า Miricanvas รวมถึงเจ้าตัว Creative Fabrica นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆดูแล้วมีประโยชน์ก็เม้นบอกปิ้วด้วยนะคะ หรือว่าชอบก็สามารถกดเซฟ กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ในแต่ละวันที่ปิ้วทำก็กดติดตามได้เลยนะ